สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบลำดับอนุกรม Pat1 ของกรกฎาคม 53 นะครับ โจทย์กำหนดให้ x y z เป็นลำดับเลขาคณิต มีอัตราส่วนร่วมเท่ากับ r โดยที่ x ไม่เท่ากับ y แปลว่า x ไม่เท่ากับ y นะครับ แล้วก็ x 2y 3z เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ คือเขากำหนดมาช่วงแรกว่า x y z เป็นเลขา แต่ช่วงหลัง x 2y 3z เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ โอเค เท่ากับมันมี 2 ข้อมูลเนาะ ตัวนี้ x y z เป็นเลขา ปกติถ้ามี 3 ตัวอย่างนี้ พี่แบงค์มักจะ set up ให้ตรงกลางเป็นตัว y ตัว z กลายเป็น y คูณ r ตัว x ก็เลยกลายเป็น y ส่วน r นะครับ แล้วถ้าเราเอาลงไปในเลขคณิตล่ะ ถ้าเราเอาลงไปในเลขคณิต การที่มันบอกว่า x 2y 3z เป็นเลขคณิต ทำไง เพียงบอกว่าคุณสมบัติของเลขคณิตก็คือ 2y ลบ x ต้องมีค่าเท่ากับ 3z ลบ 2y เพราะว่า d dog ของมันต้องมีค่าเท่ากันอยู่ แล้วพี่แบงค์เอาคุณสมบัติตัวนี้มาใช้ ก็เอา y ส่วน r ไปแทนที่ x เอา yr ไปแทนที่ z มันก็เลยกลายเป็น 2y ลบ y ส่วน r มีค่าเท่ากับ 3 คูณ z z ก็คือ yr ลบ 2y เห็นไหมว่าทุกๆพจน์มี r อยู่ตลอดด้วยกันเลย เอา y หารตลอดได้ไหมครับ ตัวนี้ก็เลยเหลือ 2 ลบ 1 ส่วน r มีค่าเท่ากับ 3r ลบ 2 ถ้าเอา r คูณตลอดตัวนี้ก็คือ 2r ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 3r กำลัง 2 ลบ 2r โอเคไหมครับ แล้วถ้าเราย้ายข้างกลับมาแก้สมการหาค่า r มันก็กลายเป็น 3r กำลัง 2 ลบ 4r บวก 1 มีค่าเท่ากับ 0 คือจริงๆอ่ะย้ายไปข้างนู้นหมดเลยนะครับ แต่เขียนปกติเราชอบเขียนถนัดจากซ้ายไปหาขวา ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น 3r คูณกับแยกตัวประกอบนะครับ 3r r 1 ก็แยกตัวประกอบออกมาได้เท่านี้ แปลว่า r ได้1ส่วน3หรือไม่ก็ r เป็น 1 แต่โจทย์กำหนดมาตั้งแต่แรกเลยว่า x ต้องไม่เท่ากับ y การที่ x ไม่เท่ากับ y แปลว่าอะไร แปลว่า r ตัวนี้เป็น 1 ได้ไหมครับ ถ้า r มันเป็น 1 จะทำให้ x กับ y มันเท่ากันถูกไหมครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้เลยจำเป็นที่จะต้องตัด r ที่เท่ากับ 1 ทิ้งไป R เลยมีคำตอบเดียวว่า r เท่ากับ1ส่วน3นั่นเอง ข้อนี้เลยตอบช้อย อะไร ช้อย2โอเคนะครับ